เงินของออปเข้าวันจันทร์วันสิ้นเดือนวันไหนคือเข้าวันนั้นเลยค่ะเข้าวันสิ้นเดือนพอดีสำหรับเงินเดือนของพวกเราชาวองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าวันสิ้นเดือนตกกับเสาร์อาทิตย์ก็จะออกวันศุกร์ก็คือออกวันทำการสุดท้ายของเดือนแม่ อาทิตย์ที่แล้วต้องขอบพระคุณแม่ๆนะคะที่มาร่วมประมูลกันนะมีเสื้อลายน้องใบบุญกับแม่อุ้มผางเนาะมีเสื้อลายพี่ทุนะคะแล้วก็ อาทิตย์ที่แล้วมีใครอีกน่าจะซัมนี้ แล้วก็ยังมีเสื้อของลายส้มจุกอยู่
พูดกันแน่แล้ว
พี่ดูทำอะไรลูก
แน่ๆตาแล้ว
<laughs> เวลาอ้าปากแลบลิ้นคืออะไรอ่ะ อ้าปากแลบลิ้นคืออะไรอ่ะ
เอ้าขอเสื้อละ
อ้าวเธอเสื้อไปไหน มื่นมื่นครับ
เอา เสื้อหายนู่นนะ
หนาวเหรอ มื่นไปไหนเสื้อไปไหนอะลูก <laughs> หนาวเหรอเช็ดตัวเหรอโอ้โห สมุทรปราการร้อนแต่ไม่ถึงขั้นตับแตกค่ะปีนี้ฝนเยอะจริงทางเหนือต้องหนาวมากแน่ๆเลยสาธุแม่หนูรอหนาวมาหลายปีสมัยเด็กๆยายจะชอบบอกว่า เนี่ยถ้าหน้าฝนเยอะๆแบบนี้นะเดี๋ยวตอนหนาวจะหนาวเยอะแล้วก็หนาวนานนะคะปีที่แล้วหนาวอยู่2 วัน <laughs> เสื้อกันหนาวยังไม่ได้ใส่เลยแม่ กำลังเริ่มรู้สึกเอ้าหมดหนาวแล้วนะคะ
เสื้อเทโด
วันนี้อาจจะมีเสียงสวบสาบนิดนึงนะคะเพราะว่าไมค์อยู่ใต้เสื้อกันฝนนะคะ <laughs> พี่ก่อก็คือตากฝนนะทุกคนน่าเอ็นดูมากนะคะผู้ชายดิฉันนะคะ เมื่อเช้าทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบงงนะคะ <laughs> แบตก็จะเอ๊ะกลัวแบตหมดจะต้องเชื่อมโอ้โหหลายอย่างนะคะวันนี้เจ้าของกิจการไม่มานะคะพวกเราก็เป็นรักษาการแทนนะคะ
ชีพอุปกรณ์ที่มี
<laughs> ใช้อุปกรณ์ที่มีแม่พี่ก่อก็ประยุกต์สุดพลังแล้วนะ งงมากนะคะ ชอบหนาวมากๆรอค่ะเนาะทุกคนอยากให้หนาวใช่ไหม
เรียกเสื้อเท เสื้อเทเอ้ย
นี่ความหล่อความหยั่งวันนี้นะคะ สวัสดีแอดค่ะเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากนะคะ อ๋อบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข0เข้าวันนี้ใช่ไหมแม่
ก็เห็นเขาเข้ากันแล้วนะ
กับคนที่ไม่มีกับคนที่รายได้น้อยใช่ไหม
อืม
เข้าวันนี้กทมเขตดอนเมืองครึ้มครึ้มค่ะเหมือนกินยา
เอ๊ะซา ซาสมุนไพรอ่ะ นกสมุนไพรกะ
ใช่ใช่ไอ้นั่นไงลูกประคบ
อ๋อ
ได้ประคบยัง
อยู่ไหนอะนกอยู่ไหนอะ เอามาดูได้ก่อน
อุ้ยนี่เห็นแม่เขาส่งรูปประคบอันใหญ่มาอันนี้อันใหม่ไหม
อ๋อต้มอยู่
ลูกประคบอันใหญ่มาแล้วจ้า
ดูได้เปล่า
ดูได้ไหมอะเธอมาทางนี้มาพี่กองมา
ดูได้ไหม
เราจะต้องเอาไปต้มเอาไปทำตรงไหน โอ้อันนี้มาจากไหนคะนี่ลองกอง
โอ
โอ้อลัง้การมาก
ลอง
หมอสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ ไหนอันนี้คือลูกประคบใหญ่ใช่ไหมว้าวมาแล้วมีค่ะตามที่คุณหมอ
อ๋อนี่ครับประคบ หอยหม้อสุกี้
request นะคะ
อ๋อนี่ไง
นี่ไงแม่ลูกประคบ
สุกยัง
แม่
นกจิ้มจิ้มเหรอ
หอมมากเลยทุกคน
ไม่ต้มไก่
หอมมากเนาะดูตั้งประคบเนาะคุณหมอเนาะได้เป็นวงกว้างหน่อย
เด็ดเด็ด อืม
นี่
นี่
สวยงามนะคะทุกคน ฉันไปทำของเขาพังหรือเปล่า นี่ เอาเดี๋ยว
โอ้สมุนไพร
นึ่งพร้อมสมุนไพรเลยเหรอคุณหมอ ไก่อบสมุนไพรนะคะ คนพิการใช่ไหมแม่เข้าวันนี้ใช่ไหม ลูกประคบไซส์พี่ทุค่ะ special สุดๆนะคะ ความ VVIP ต่างๆนะคะ สำหรับกิจกรรมของพี่ทุนะคะเราก็จะเริ่ม ด้วยการนวดก่อนนะคะ กระตุ้นไฟฟ้า
นกดึงแขนมา
แล้วก็ประคบร้อนนะคะเพื่อเป็นการลดการอักเสบแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อนะคะให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นนะ
ดึงแขนเสื้อมา ขึ้นเหมือนเขาเนี่ย
อุ้ยผู้ชายเขาพับแขนเสื้อให้กันด้วยเหรอแม่
ดึงขึ้นมา
<laughs> หลังจากที่พี่ทุนวดแล้วก็ประคบร้อนเสร็จนะคะเมื่อกล้ามเนื้อยืดเหยียดได้ดีแล้วนะคะก็จะทำการกายภาพด้วยการเดินข้ามสิ่งกีดขวางเอาเธอทำไมเธอมีเสื้อล่ะ
เออ โอ้พับที่เลยกะ เอ้า เออ เอ้า
ทำไมเธอมีเสื้อล่ะ
อือหือ
ลูกคบแห่งรักว่ะลูกประคบแห่งรักแม่บอกโอ้โหส่งมาด้วยความรักความหยั่งขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะที่ส่งลูกประคบมาตามที่คุณหมอร้องขอไปเนาะอยากได้ลูกประคบขนาดใหญ่นะเพราะว่าเวลาประคบเนี่ยจะได้เป็นบริเวณที่กว้างขึ้นนะคะนี่ <coughs> VIP ฝุดๆเนาะแม่เนาะคนหล่อก็แบบนี้แหละนะคะใครๆก็พร้อมเปย์นะแม่เกิดมาหล่อก็โชคดีแบบนี้แหละนะคะ <laughs> พ่อปิวคือนั่งแบบประชิดติดลูกมากนะคะอยู่ใต้งวงไปเลยนะคะ
ชักพี่ปาน ดีสุดแล้ว
สมุนไพรให้พ่อๆไว้ใช้ด้วยนะคะจากบ้านฮัก
โอ้ย
ได้ค่ะเดี๋ยวช็อปป้าทำการจัดส่งให้นะแม่คือช็อปป้าช่วงนี้ก็ภารกิจวุ่นวือเนอร์เวิร์ดมากนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวสายๆโอนค่าตกของ BB ให้นะคะได้ค่ะแจ้งเข้ามาใน
โอ้ โอ้ ทำ
แฟนเพจได้เลยนะคะในแชทได้เลยดีใจจังลูกประคบใช้ได้จริงสมใจเนี่ยน่าจะมีลูกประคบตามมาอีกหลายที่อยู่นะแม่เห็นแม่ๆส่งกันมาใหญ่เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยก็จะได้เก็บไปใช้ในระยะยาวเนาะ
หลายประคบอยู่
ประคบร้อนเสร็จแล้วนวดกระตุ้นไฟฟ้าเรียบร้อยก็จะทำการเดินข้ามสิ่งกีดขวางนะคะด้วยความคล่องแคล่ว
นก
เธอแหละเธอแหละ <laughs> พี่นกไปยืนใกล้ๆแม่สิ แม่ หลังจากที่เดินเสร็จนะคะพี่ทูก็จะกลับขึ้นมาทำหัตถการอีกรอบนึงเป็นการประคบเย็นนะ
ร้อย
เวลาที่นวดนะแม่จะเห็นได้ว่าพี่ทูตาพริมมากเพราะว่ามันเพลินมันมีความสุขสบายนะคะสบายขานะคะ พอประคบเย็นเสร็จแล้วนะคะพี่ทูก็จะเดินไปพักผ่อนนะคะบริเวณคอกข้างๆกับน้องบารันแล้วก็แม่ใบตองนะคะ
ปากติ๊กอะ
เป็นการให้เขาได้เดินเล่นนะโดยที่ไม่มีการผูกมัดใดๆแต่ส่วนใหญ่พี่ทูก็ไม่ค่อยเดินนะคะก็คือติดพ่อนะคะเพราะพ่ออยู่ตรงไหนพี่ทูก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่ค่อยเดินนะคะ หลังจากที่ ผ่อนคลายอิริยาบถเนาะหลังจากการทำหัตถการที่โรงพยาบาลช้างเรียบร้อยแล้วนะคะปล่อยเดินอย่างอิสระจนถึงประมาณบ่าย 2 โมงนะคะพี่ทูก็จะโชว์ตัวตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง4 โมงเย็นเลยแม่ทุกวันนะคะถ้าพี่ควานไม่ลานะแต่ถ้าพี่ควานลาวันไหนก็จะแจ้งให้ทราบทางแฟนเพจนะคะพี่ทูก็จะไม่ได้ลงมาทำกิจกรรมด้านล่างเนาะ เมื่อวานฉันพยายามไปส่องพี่ทูมากเลยตอนไลฟ์เธอเอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหม
อาบน้ำ
ส่องยังไงก็ไม่เห็นปีนต้นไม้สุดเมื่อวาน <laughs> บอกแสดงว่าน่าจะอยู่ชั้นลอยแล้วล่ะไม่น่าอยู่ชั้นบนนะคะ ถ้าอยู่ชั้นบนต้องเห็นนะคะ นี่ขอบคุณแม่ยอนกับแม่เล็กด้วยนะคะพี่ทู คุณแม่คุณแม่คุณแม่ปิดวางเลยปิดวางเลยนะอ๋อ sorry นะคะคุณแม่ <laughs> sorry นะคะคุณแม่
แม่ดูไลฟ์ก่อนแม่
ลูกชายคุณแม่บอกหนูนะคะ <laughs>
แม่โทรมา
บอกให้พี่ทูอยู่คอกบารันใบตองค่ะกระตุ้นให้เดินทุกนาทีใช่ไหมแม่
โอ้ขอบคุณมากพี่
แม่ใบตองอยู่เดินกี่โมง
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
<laughs> เธอจะกินเหรอมะเท่าอ่ะเธอไม่น่ากินนะ มะเท่าน้อยครวบแม่ฟังเสียงนะ
กบ อุ้ยนี่มันบะทบตีอยู่ในน้ำอ่ะปุ๊บ
มา บุบ
เอามันกันปะ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
แม่ดูสิเขาสองคนหล่อมากวันนี้มือถือฉันไม่ว่างงั้นฉันจะถ่ายรูปนะเนี่ยหล่อมาก
อันนี้ใช่ไหม รอมาก
มื่นไปให้แม่จับหน่อยเร็วอย่ายิงมื่นยิงเหลือเกินดูทำหน้าสิดูทำหน้า
ไป ไปพูดนะพูดนะ
ไปหาแม่เร็ว
อุ้มแล้วถ่ายรูปอุ้มแล้วถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายนกไหมถ่ายนกด้วย ถ่ายคู่ถ่ายคู่
ถ่ายรูปหน่อยจีโอ้โห โอ้โห <laughs> น่าฮักแต่
ติ๊กเราติ๊กเรา
<laughs> ตึงเกินไปอะ
แค่วิ่งผ่านจอก็ดังแล้ว
ใช่ค่ะวิ่งผ่านจอก็ดังแล้วแม่
ยุงบินผ่าน พอใจเต้นตุ๊บตุ๊บ
แก วิ่งกันนะอิด
น่าฮักน่าฮัก หมอนข้างพ่อปลิวนะคะพ่อปลิวบอกว่าเขาให้จับให้เล่นเพราะว่าไปนอนด้วยกันบ่อยโอ้ยวันนี้เขารู้สึกชอบพี่ก่อเป็นพิเศษวันนี้ ดูสิ มานี่หน่อยสิเธออย่าเอาสายไฟพี่ก่อไปไม่ได้นะลูก
เฮ้ ย
มึนมึน มึนมึนครับเย้ มึนมึนครับ โอ้โหจะนั่งเก้าอี้เหรอเธอไปทำอะไรตรงนั้นเธอจะนั่งเก้าอี้เหรอเธอจะนั่งเก้าอี้เหรอ
โอ้ยนะ
อะไรอ่ะร้อนร้อนใช่ไหม
นก ฮ้อนแหละ
ร้องซะตกใจเลยนะคะ
อุ้ยอีวะ
คิดอยู่สองอย่างคือถ้าไม่ร้อนก็ไฟดูดอะค่ะมีอยู่สองอย่าง
น่าจะร้อนอ่ะ
ร้อนค่ะร้อนนะคะ จะรักใครดีเนาะเนี่ยเห็นไหมแม่ ช้างก็น่ารักพี่ควานก็น่ารักน้องหมาก็น่ารักแอดมินก็น่ารัก
เสียง
วันอังคารไม่ไลฟ์พี่ทูแล้วเหรอคะช่วงบ่ายๆอ๋อวันอังคารพี่ควานลาค่ะพี่ทูไม่ได้ลงมานะคะก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้ได้ดูกัน เนื่องจากช่วงหลังอะค่ะคุณหมออยากจะให้การรักษาเป็นไปโดยตามแผนการของคุณหมอเนาะก็คืองดรบกวนพี่ทูนะคะโดยเฉพาะเวลาที่ควานมาไม่ครบเพราะว่าเวลาที่พี่ควานเหลือคนเดียวค่ะเขาจะต้องมีสมาธิจดจ่อกับการดูแลช้างถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปไลฟ์บนหลักมัดหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เกรงว่าเดี๋ยวพี่ควานจะแบบไม่มีสมาธิไหมเพราะว่าเขาก็ต้องห่วงแอดมินด้วย <laughs> ห่วงสวัสดิภาพแอดมินด้วยนะคะ
เก่งหมออยู่ เก่งหมออะ
เธอแค้นอะไรหมออ่ะเธอ
อะไรติดหน้าเอง
ขอบพระคุณสำหรับดวงดาวด้วยนะคะส่งมาให้กำลังใจพ่อปลิวพี่นุดูเขาเอางวงสะกิดพ่อเขาเมื่อกี้นะคะ
จิกลิงปอเหรอ
จักรจีพ่อสิลูก GL C GL
โจ๊ะดมวะ
มีการดมด้วย
หอมนะผมว่า
หอมหอมสมุนไพร
อืม
ปูเลยใช่ไหม
ไปเลยไปเลย
เลยไปไหนเนี่ย สถานการณ์น้ำท่วมที่ลำปางบริเวณใกล้เคียงเป็นยังไงบ้างคะโอ้แม่ ที่ใกล้เราเลยก็คือชุมชนบ้านแม่ตาน้อยนะคะที่ทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยกำลัง รับบริจาคสิ่งของเนาะเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วที่สำคัญนะตอนนี้ค่ะแม่พอน้ำลดล่ะชาวบ้านไม่มีอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะคะเพราะว่าไม้กวาดไม้ถูแปรงเปิงถังถึงปลิวไปกับสายน้ำหมดเลยแม่บางบ้านคือเตาแก๊สไปทั้งถังเลยนะคะ <laughs> ตู้ โต๊ะเตียงต่างไปกับกระแสน้ำแทบจะหมดเลยแม่ชาวบ้านน่าสงสารมากนะคะใครที่นำเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารแห้งมาบริจาคแล้วถ้ามีอุปกรณ์ทำความสะอาดเนาะไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะแปรงขัดด้ามยาวต่างๆด้ามสั้นกะละมังถังน้ำเอามาบริจาคได้เลยนะคะที่อาคารกัลยาณิวัฒนาการุณนะคะ ส่งสลิปเรียบร้อยค่ะแอดปอปอขอบพระคุณคุณบีวี่มากนะคะนี่
เนี่ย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  เนี่ยจะไปนะจะไปนะ
ดูทำขา
จะไปนะ
ดูทำขา หล่อนเกงขาหลังแบบจะไปอ่ะติด speed อ่ะ
ดูกามดู
ติด speed ขาหลัง
เอาเลย
<laughs> เตรียมสตาร์ท เตรียมสตาร์ท <laughs> เตรียมสตาร์ทตลกอ่ะ
เมื่อจะไปไหน
มื่นเตรียมสตาร์ทไปมีเรื่องพ่อ
เอาเลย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 
ดูขาหลังแน่เก่งแบบเตรียมพุ่งสุดตลกอ่ะ
Protect.
ยะ
Yes.
เขาเรียกว่าอะไรนะ
กาด
อากาศ security guard
ศักดิ์สุรินทร์กาด
protect สักสุรินทร์
โปรเทคที่คือสบู่เหรอ
เขาแท็ก
ที่ศูนย์ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะที่ศูนย์เราไม่ท่วมนะแม่อย่างมากก็มีน้ำห้วยแม่สันไหลผ่านนะคะช่วงสั้นๆน้ำก็จะไหลไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเราเป็นพื้นที่เชิงเขาเนาะ
เดี๋ยวพัดลมเปิดเป่า
คุณหมอซานี้ใช่ไหมคะพี่ทูฟินมากใช่ค่ะ
ฟอนชุย
คุณหมอวันนี้ทาลิปมาหรือเปล่านี่เห็นไหมมันต้องลด
เออ เออ
สีลิปคือชนะเลิศไปเลยหนึ่ง คุณหมอทำให้โลกสดใสนะคะสวยงามดิฉันชอบมากนะคะคนเรามันต้องแต่งหน้าบ้างนะคะไม่แต่งหน้าเดี๋ยวเขาคิดว่าฮาโลวีนแม่ใกล้แล้วนะ
อ๋ออันนี้เลนส์ซูมไม่มีนะพี่เนาะ
วันนี้เอฟเสื้อพ่อๆค่ะหล่อมากเห็นไหมแม่ลดไหม ในแบบนะคะเข้าที่ระว่างไปใช่ครูนะคะเมื่อกี้เห็นเลยนะคะขาหลังแบบเตรียมมากเตรียมพร้อม
ใครไปถอดเชือกเห็นไว้บอก
วันนี้หน้าจอแปลกๆนะคะขออภัยด้วยนะคะแม่
วันนี้เปลี่ยนเครื่องครับ
วันนี้เปลี่ยนเครื่อง โหลดแอปใหม่ต่อสายทุกอย่างใหม่หมด
ฮะ ประชุม
พี่จุ้ยประชุมค่ะวันนี้กระตุยก็หยุด กระตุยก็หยุด
ปล่อยให้ยุดผมเถอะ
<laughs> พอคือได้ยูรองเตอร์เนาะ
มาจับขึ้นมา
กระต่ายมาจนคนที่บ้านงงแล้วนะคะอยู่ในที่ทำงานมาโอ้คุณยาย
อันนี้คือ
อะไรนะเดี๋ยวก่อนเด้อ
แต่จะบิดกล้องไปแต่ซุปลืมไปมันมีเลนส์ซูม
บอกแล้วที่เฮีย
ซูมแล้วแตกเลย
ซูมได้ซ้ำน้อยซูมได้ซ้ำน้อยซูมได้ไม่เยอะนะคะ
ใหญ่ได้ใจ
คุณหมอซานี้ไปอยู่กระบี่สอนแอดขนมเค้กแต่งหน้าด้วยนะคะจะได้โชว์หน้าในไลฟ์สักทีใช่ไหมแม่แอดขนมเค้กไม่กล้าแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปอปอหาเรื่องไปนี่ดีกว่ากระบี่ไปกระถินว่าแล้วเดี๋ยวต้องไปลงชื่อก่อนฉันจะไปไลฟ์ที่กระบี่แล้วฉันก็จะถ่ายแอดมินขนมเค้กให้แม่ดู ปางตีตีย้ายช้างแล้วค่ะเห็นประกาศอยู่เมื่อเช้านะคะก็ขอให้ปางช้างทุกปางเลยแล้วก็มี
เดี๋ยวใครไปทอดเที่ยวเนาะ
ช้างตระกูลแสงของท่านพระครูด้วยนะคะที่อยู่บริเวณริมน้ำก็ขอให้
กาด
ทั้งพี่ควานเจ้าหน้าที่ทุกท่านรวมถึงน้องช้างทุกเชือกนะคะปลอดภัยเนาะ
กาดสักสุรินทร์
เมื่อเช้าเห็นคุณหนูนาแกก็ คอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงอยู่นะคะในเรื่องของการย้ายช้างนะแม่เพราะว่าน้ำมาเวลาเขามาแรงมาเร็วนะแม่เดี๋ยวจะเอาไม่ทันนะคะ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยยังไม่ท่วมนะแม่
มูรับเปลือกมูรับเปลือก
เราไม่เคยน้ำท่วมนะคะเราอยู่ในพื้นที่เชิงเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาน้ำที่ไหลมาก็จะล้นนิดหน่อยแล้วก็ผ่านไปนะคะไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ แอดมินสู้ๆนะคะทุ่มเทสุดๆขอบคุณค่ะแม่เก๋นะคะ <laughs> ระดับน้ำที่ศูนย์เป็นอย่างไรบ้างคะเป็นห่วงทั้งคนทั้งช้างเลยที่ศูนย์น้ำไม่ท่วมนะคะ
โอ้โหสั้น มันยังมาสั้นนะเนาะ
วิ่งไปหาของกล้าเขาอยู่
เอ็นดูอ่ะ
เฮ้ยใจหน่อยใจหน่อย
บะมีหมูหัว
มันสั้นนะเนาะ
ร่างกายต้องการปะทะในปะทะแต่ปะทะได้ตัวของใหญ่กว่า
สั่นลุกลุกลุกเลยแม่ ร่างกายอยากเจอการปะทะเหรอ
เฮ้ย
ปะทะไม่ได้ลูกดูตัวเขาสิ
ฮะ
แค่ความยาวขาเขาก็ชนะแล้วลูก
เอาเลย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 
องครักษ์พี่ทูคอยเฝ้าระวังป้อมหน้าใช่แม่แล้วคืออยากไปมากนะอยากไปจนสั่นอะแต่ไปไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่มีหมู่นะคะ
ถ้ามูมานี่ไปอ่ะนะ
ถ้า <coughs> มีหมู่นี่ไปแล้ว ล่นไปลุมเขาอะนะ <laughs> เสียงดังโทษอีเนาะ มื่นเอ้ยหนูจะปกป้องทูหรือปกป้องมื่นดีเนี่ยตัวเท่าเมียงจริงแม่ <laughs> ขามีจ้อยหนึ่งนะคะขามีอยู่2 นิ้วนะคะ เข้ามาก็เจอสุดหล่อเลยครับแน่เข้ามาทันพี่ทูนวดด้วยแน่เดี๋ยวหลังจากการนวดก็จะเป็นการ เดินนะคะกายภาพบำบัดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆแน่
ตอนจิกกะลิงไง
จำวันวิ่งขาลอยได้ขำกันสุดๆวิ่งแหงไปหน่อยนะคะ บอดี้การ์ดตั้งการ์ดตลอดเวลาใช่แม่นะคะพร้อมรบนะคะ <coughs> วันนั้นน้องไส้กรอกจะวิ่งไล่นักวิ่งค่ะแต่ขาไม่ถึง <laughs> เอ็นดู แอดปอปออย่าประมาทมามื่นนะคะนางไล่คนเก่งเห่าดังไว้ก่อนจริงแม่นางเห่าดังจริงนี่กว่าจะมาเป็นมิตรเลิกเห่ากันนี่ก็พักใหญ่เลยนะแม่ก่อนหน้านี้ก็เห่าปอปอยิ่งกว่านะคะเจอกี่ครั้งก็เห่าแม่งงมากนะคะไม่รู้ว่าอีฉัน ไม่รู้ว่าเป็นคนแปลกหน้าหรือเป็นคนหน้าแปลกนะคะหมาเห่ายิ่งกว่านะคะ
รอดไปไม่รู้หมอรอดไปจับอ่ะ
มื่นตัวแค่นี้ทำอะไรได้ ใช่ไหมแม่ นอนแล้วนะพี่ทูได้ดูไลฟ์สดแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วที่ต่างประเทศ2 ทุ่มแล้วคิดถึงนะคะอ๋อค่ะฝันดีนะคะนี่ แม่ที่ชมอยู่ต่างประเทศเนี่ยรอชมอยู่นะคะ มาแล้วใช่ ขาหลังคือแบบพร้อมดีด ดันตัวเองไปข้างหน้าไม่มีพวกค่ะก็เลยอยู่เงียบๆไว้ก่อน
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกรงสู้ มามืดไล่นักวิ่งตอนแรกวิ่งมาอย่างแมนพอเจอมามืดไล่สาวแตกว่า <laughs> จริงเหรอแม่เขากรี๊ดเหรอ ก่อก็ยุเก่งมากเชียร์เก่ง <laughs> พี่ก่อเชียร์ให้น้องเป็นนักสู้แม่นะคะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นข่าวฟาร์มจระเข้ที่ลำพูนโอแม่ใช่ที่เจ้าของต้องยอมฆ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมเอ็นดูมากนะคะแต่ก็ต้องชื่นชมเลยนะคะว่าเจ้าของฟาร์มจระเข้คือมีความรับผิดชอบต่อสังคมสูงมาก ยอมที่จะเสียผลประโยชน์ในฟาร์มตัวเองนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้องจระเข้หลุดไปกับน้ำแล้วออกไปเจอชาวบ้านแม่อันนั้นจะฮากว่านะคะไม่ได้แม่นะคะชื่นชมมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจทุกๆท่านเลยที่มีส่วนช่วยในการรับผิดชอบสังคมแล้วก็หลายๆที่ก็มีส่วนในการช่วยเหลือสังคมอย่างเช่นเจ้าของที่พักโรงแรมรีสอร์ทหลายๆที่นะคะก็จะเปิดให้กับ กู้ภัยหรือว่าคนที่มาช่วยผู้ประสบภัยเข้าพักได้ฟรีเลยนะ หลายๆที่นะคะลองหาข้อมูลกันได้นะแม่นะ พอซูมถึงมารู้ว่ามามื่นยืนอยู่แม่นะคะ
ยืนแล้วก็เก่ง
<laughs> ยืนแล้วก็เกรง
โอ้มาใกล้แล้วโอ้
พี่ปิวเอิ้นหมอนะคะ
<laughs> จะปุ่งมันเตี้ยมเตี้ยนั่น นั่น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 เอาเลย
เอาละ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 โอ้ไปละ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 
เอาละเอาเอา เอาเอา
มันกล้าหาญเนาะ
อันนั้นที่มันเก่งเก่งเพราะสิ่งนี้
มันกล้าหาญเนาะ
อะไรหมอเทียบรุ่นได้นะนั่น
เนี่ยนะไปเนี่ยมันนะ
เนอ
เอาละจมูก
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เอาละ
เอาเลยตัวใหญ่กว่าเลยตัวใหญ่กว่า
เอาละพวกมาแล้ว
เอาเอาเอามาแล้ว
พวกมาแล้ว
เอาเอา
จมูกละ
พวกมาแล้วเอาแล้ว
เอามาแล้วเอา
เออพวกมาแล้ว
เอาก็เอาเอาก็เอา
มื่นจัดการเออมื่นจัดการไป
เอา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 
เดี๋ยวรอหารอ
ฮั่นเอาละ
จมูกทั้งหมดเนาะ
เออ
เขาเล่นได้อะไรเล่นได้
ใช่ยังบ้านมันนี่แหละ
ตลก ไม่เขาห่วงบ้านเฉยๆ ห่วงบ้านเฉยๆ
ไม่นี่ว่าอยู่
เออ
แต่งงว่ามันกระโดดจากนี่ลงหลุมเหมือนเกี้ย
เออแน่นอนนะไอ้คำสั้นนั่นแหละ โดนบนนี่นะ
เออโดดจากบนนี่ลง
อ๋อหมูด้วยกัน
แรงมาก
อืมหมูด้วยกัน
จำได้ก็ไอ้ตัวนี้ที่หันทึกไอ้ตัว
มีผักพวกเราเก่งมาก
อ่า
กล้อง
นะคะ
กล้อง
ตัว
มาเมื่อหนูอย่าเปรี้ยวเยอะลูกตัวหนูอยู่ใต้ท้องเขาเลยนะ
อ๋อ อ่าอ่า
ที่ตอนที่ตุยเอากล้องไปวางแล้วตัวถลำทึกอะไอ้ตัว
หมามูของแท้
อ่า
นี้แหละไอ้ดำๆเนี่ย
เอ็นดูองครักษ์ท่านทูตนะคะ
ยืนเอาไข่
เอาละม้วนแน่นะคะ
มือกับเจ็บ
มื่นตัวเปิด มื่นเป็นตัวเปิด
เนี่ยตัวเนี้ยที่ยืนเอาไข่บังกล้องอ่ะตัวเนี้ย
อ๋อ เอาไข่บัง
ไอ้ตัวดำนี่แหละไอ้ตัวนี้แหละ
เอาไข่บังกล้อง
เอ้ยตัวนี้แหละเนี่ย
อยู่ดีๆก็อยากโชว์ไข่ให้แม่ๆดูนะคะเอาไข่มาบังกล้อง
นั่นแหละไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย
นี่
นั่นแหละ
เมื่อนเอ้ยพอมีพวกเราวิ่งไล่กวดเชียวนะเออเหมือนคิดว่าตัวเองขายาว2 เมตรเลยแม่เมื่อกี้โดดลงจากข้างบนโรงพยาบาลแม่สูงมากนะคะ เออ
ไม่ได้เปิดไฟ
โดดจากข้างบนนี่ลงพื้นแม่
ไปนู่นไหม ไปนู่นไหม
เออเราจะไปลานแสดงกันดีกว่า
ไปบาลันไปตอนแล้วก็แสนวัน
อ๋อไปลานใบตองเนาะไป
เงี้ย